โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องการ ต่อคอมต่อจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าทีวีเนี่ยไร้สายง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ย ใช้โทรทัศน์สมาร์ททีวีก่อนนะอันดับแรก อ่าเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยกดมาที่มุมขวาบนสุดของรีโมทนะ อันนี้ผมจะเป็นของ Samsung นะ กดปุ๊บ อ่ากดปุ๊บแล้วให้เลือกโหมดนี้นะ ที่เป็นรูปจอโทรศัพท์แล้วก็จอทัศน์ของเราโอเคนะครับ มันจะขึ้นหน้าแสดงผลรอกันอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็กลับมารอที่ หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา กดที่กล่องข้อความตรงนี้ กดมาที่จอคอมพิวเตอร์เหมือนที่มันรออยู่ตรงหน้าจอทีวีนะ เสร็จแล้วเราก็มากดค้นหาได้เลย ให้มันค้นหาอุปกรณ์ว่ามีอุปกรณ์ไหนบ้างสำหรับท่านใดนะที่ใช้เพิ่งใช้นะก็อาจจะค้นหานานหน่อย ก็ลองใช้ก็ลองดูว่าโทรทัศน์เราเนี่ยใช้รุ่นอะไรของผมก็เป็น Samsung แอล อี ดี สี่สิบ นะ กดไปแล้วก็รอสักครู่จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็รอไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ลองสังเกตที่โทรทัศน์ของผมได้เลยนะว่ามันกำลังเชื่อมต่อกันอยู่แบบไร้สายนะ ก็ถ้าสำหรับเน็ตบ้านท่านใดที่ช้าก็อาจจะเชื่อมต่อนานหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับที่มันเป็นอ่า วอลที่ที่มันเป็นจอที่สามผมนะผมจะเช็คให้ดูเลยว่าจะเป็นจอที่สามผมไหม อ่าผมจะเช็คให้ดูเลย อ่าครับว่าจะมีอยู่แค่สามจอนะ คือจอนี้นะสามจอ คือมีจอ จอนี่ เออมีจอคอมสองจอนะของผมอ่ะแล้วก็จอทัชหนึ่งจอ ก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับท่านใดนะที่ อ่าอยากจะใช้แบบให้มันเหมือนเหมือนกันอ่ะ เหมือนกระจกอะครับ ให้ทุกคนนี่มาเลือกโหมดนี้ได้เลยเชื่อมต่อเสร็จมาเลือกโหมดนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะซ้อนซ้อนกันนิดนึง ดูที่สังเกตที่จอโทรทัศน์ของผมได้เลย เห็นครับว่าจอโทรทัศน์ของผมเนี่ย มันจะมี เหมือนเหมือนกันเลย แต่ ท่านใดที่ใช้ใช้ปุ๊บแล้วจอคอมของคุณเนี่ยมันไม่เต็มจอเนี่ยทุกคนไม่ต้องตกใจไปเพราะว่า อ่ามันจะซิงค์ให้อัตโนมัติว่า จอของท่านเนี่ยว่ามันจอมันเล็กกันถ้าเกิดจอมันเท่ากันเนี่ย มันจะไม่เล็กใหญ่ไปไม่เล็ก ไม่เล็กไปใหญ่ไปนะก็คือ ลองไปประยุกต์ใช้กันได้ ก็วิธีการทำนี้ก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็วิธีนี้ก็อาจจะไม่ยุ่งยากครับผมก็ถ้าเกิดท่านใดที่มี Wi-Fi แรงๆหรือยังไงก็แล้วแต่ทุกคนก็ลองไปประยุกต์ใช้กันได้ ก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมมากไม่มากก็น้อยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปด้วยคลิปนี้ด้วย